ลงคลิปติ๊กต็อกดีกว่า เอ๊ะ ไม่ให้เราลงวะ ครั้งก็ได้นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเขาไม่ให้เราลงคลิปอีกวะเนี่ย 2 ชั่วโมงผ่านไป ฉันจะลองเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ลองดูสิ บอกบ้า ไอ้ติ๊กต็อกเชี่ย โอ้โห โคตรกากอะ เออ ทำไมมันกากแบบนี้วะ เฮ้ย ทนไม่ไหวกับไอ้ติ๊กต็อกนี่แล้ว เฮ้ย ใครก็ได้ ฉันจะทำลายไอ้โทรศัพท์บ้าของฉันแหละ บ้า เมื่อไหร่มึงจะให้ตูลงคลิปซะ อะไรอีกวะเนี่ย